สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดกวันนี้ก็ออกมาทำการจับปลาเหมือนอย่างเคยพี่น้องเอ้ยปลาจิงช่างปลากระตะ เนี่ยพวกเรือหางหยอกหางยาวเรือหัวโทงก็ ออกมาหากุ้งหาปลา
เหมือน
จับกุ้งกัน ช่วงนี้ก็เป็นพายุเข้าพี่น้องเอ้ยวันนี้ก็เป็นคลื่นใต้น้ำ เป็นโหลนว่า
ได้ทราบ
เลือกเรือโยกเยกยูยียุนเย็นหมดแล้ว พวกเรือหางยาวก็ ออกมาจับปลา หากุ้งหาหอยหาปู ถ้าอยู่ทะเลไม่อดกินพี่น้องเอ้ยถ้าคนไม่ขี้ค้าน
เออนี่จะทางวางวันนี้ มันมีเสียงนอนเลย
อ๋อได้อะ
ทำได้ทุกอย่าง
ได้วันนี้มากัน
การทำมาหากิน มีเรือสักลำแล้วก็อยู่ได้
อย่างนี้
นอกจากอวนกุ้งแล้วแล้วก็ทำเอาอวนวางอวนปลา
เออมันมี เออ
ทางล้างนี่
อวน กุ้งอวนหมึก
เออกับข้าวมันนั้นมาได้
เออ ทำได้หลายสิ่งหลายอย่าง
เออนี่มันนอนตะไคร้เดี๋ยวกับตัวนี้เดี๋ยวแกร้อนเรา แกร้องเราเดี๋ยวแกนอนคนเดียว
อ๋อไง เออนี่นะ
ฝนก็มาแล้วมืดมัวสลัวแสงมาหมดแล้ว ไม่รู้จะได้กินหรือเปล่าวันเนี้ย คลื่นก็ใหญ่ลมก็แข็งพี่น้องเอ้ย เวลาหน้ายุหน้าลม อีกสัก สองเดือนสามเดือนนั่นแหละถึงจะหมดหน้านี้ แต่บางทีมันก็งบไม่มั่งอ่ะทำไมมันก็ไม่โหดตลอดไป ลำดำมันก็เรือหางยาวก็ วางกุ้งวางอะไร คนก็อวนปลาทูมั่งอวนปลาลังมั่งที่เขาทำกัน อวนปูมั่งอวนลอยอวนล่ามีหลายสิ่งหลายอย่าง การทำมาหากินพี่น้องเอ้ยในทะเล ชีวิต ถ้าเราไม่ขี้เกียจไม่ขี้ค้านไม่อดไม่อยากของกินไม่ต้องซื้อ อันนี้ก็เป็นคลื่นใต้น้ำเป็นคลื่นใหญ่มันอยู่ข้างล่างนะพี่น้องมันยกเรือขึ้นมาทีๆเหมือนจะ เออ บุบบับบุบบับบุบบับพี่น้องคลื่นมันยกเรือขึ้น ไม่เหมือนคลื่นลมถ้าคลื่นลมมันอยู่หน้าน้ำ
เลยหนังไม่กินก็มัน
มันก็อยู่ คลื่นใต้น้ำแล้วมันไม่ได้พี่น้องอันตราย เดี๋ยวกำลังลอยลำอยู่กำลังชักอยู่นะ ชักอวนกุ้งอวนกุ้ง อากาศไม่ค่อยดีพี่น้องเอ้ยทะเลสีไม่สวยวันนี้ทะเลเป็นสีตะกั่วเป็นสีขี้เถ้า <laughs> ทะเลสีไม่ค่อยงาม กำลังชักอวนอยู่ ก็ขอสวัสดีก่อนนะครับช่องทำมาหาแดก กดติดตามมาด้วยพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์
ต้องต้องต้องทำมาหาแปลก
<laughs> สวัสดีครับ